สวัสดีจ้า ป้าพจน์โครเชต์โครเชต์แบบป้าๆง่ายๆไม่แพงจ้า วันนี้ก็ทำแบบ หมวกแล้วก็กระเป๋าคู่กันมาให้ดูนะคะ ก็จะเป็นแบบลายง่ายๆเลยสำหรับมือใหม่เลยนะคะ ทำไว้ใช้เองได้แล้วก็ทำขายได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราใช้เนี่ยปกติถ้าเราอยู่แบบไม่ได้ไปเที่ยวเนาะเราก็เอาลายออกอย่างนี้นะคะทำแบบให้ถอดลายออกได้ด้วยนี่ ก็จะเป็นกับเป็นหมวกเรียบๆเห็นไหมคะ แต่ถ้าจะไปเที่ยวไปทะเลเราก็ใส่ลายเข้าไป นี่ เรียบร้อย <laughs> ต่อมาอีกชิ้นหนึ่งก็คือกระเป๋าค่ะ นี่คู่กันเอาไว้ใช้คู่กันเลยลายเดียวกันนะคะ แต่ว่าตรงนี้จะมีพอดีตอบคำถามไปด้วย เพราะว่ามีคนถามมาว่าป้าคะลายนี้มาจากเขาถ่ายรูปมาแล้วก็ถามว่าป้าคะลายนี้ทำยังไง มันก็คือลาย X เหมือนกันนะคะ เพียงแต่เราเกี่ยวเอาเส้นเดียวแล้วเส้นที่เหลือเนี่ยเกี่ยวเส้นหลังเส้นเดียวแล้วเส้นที่เหลือมันก็จะเป็นลาย ก็จะได้แบบนี้ คือทำชิ้นเดียวเราตอบคำถามไปด้วยเลยนี่นะคะกระเป๋าก็จะเป็นกระเป๋ามีก้นนะ นี่ก้นกว้างๆหน่อย พอมีก้นเนี่ยมันจะใส่ของได้เยอะขึ้น ถ้าเราทำแบนๆเลย แบนๆไม่มีความกว้างของก้นน่ะ มันก็ใส่ของได้น้อยลง อันนี้ใส่โทรศัพท์ ใส่กระเป๋าสตางค์อะไรอย่างเงี้ยได้ พอดีพอดีสำหรับออกไปเที่ยวชิลๆนะคะ นี่ก็ได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็ถอดได้ ถอดออกได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นกระเป๋าไม่อยากถอดก็จะเย็บติดตรงนี้ไว้นิดนึงก็ได้นะคะ เย็บติดก็ได้ แต่ของป้าไม่ได้เย็บนะ ของป้ายัง เนี่ยสวมถอดออกได้ ถ้าอยากได้เรียบๆก็ถอดออก เดี๋ยวเราวันนี้เรามาเริ่มทำกระเป๋ากันก่อนนะคะ ป้าก็ใช้ไหมเส้นเล็กของป้าเนี่ยนะคะ กระเป๋านี้ป้าใช้3เส้น หมวกก็3เส้นนะ แล้วแต่เรานะคะ คือแบบของป้าเนี่ยคือป้ามีไหมพรมแบบนี้อยู่แล้วไง ป้าก็เลยใช้แบบนี้ แต่ถ้าเรามีแบบที่ มีอยู่ที่บ้านแบบไหนก็ใช้ได้หมดนะคะ ถ้าใครจะถักกระเป๋าถ้ามีแต่เชือกล่ม มีแต่เชือกฟอกไม่มีไหมพรมอย่างเงี้ยก็ถักได้ นี่อันนี้ก็เป็นพวก ที่ป้าม้วนๆไว้นะคะ กับพวกที่ป้าใช้เหลือๆนะป้าก็เอามารวมๆกัน ก็จะใช้3เส้นทั้ง2อย่างเลยนะคะ ทั้งหมวกทั้งกระเป๋า เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากก้นกระเป๋ากันก่อนค่ะ ขึ้นต้นด้วยโซ่ตามความยาวของก้นกระเป๋าค่ะ ป้าใช้ เข็มเบอร์ 5/0 นะคะ ปกติถ้าถักหมวกเนี่ย ขึ้นต้นโซ่นะคะ ปกติถ้าถักหมวกแล้วใช้ไหม3เส้นเนี่ย ป้าจะใช้เข็มเบอร์ 7/0 นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกระเป๋าเนี่ย ป้าก็จะใช้เข็มเบอร์ 5/0 นะคะ ให้มันมีความแน่นขึ้นนิดนึง ก็ขึ้นต้นโซ่ไปตามความยาวของก้นกระเป๋าค่ะ กระเป๋าเนี่ยมันแล้วแต่ เรานะคะ แล้วแต่ความต้องการของเรา คือ มีคนทักมาถามว่าป้าคะ ความยาวมาตรฐานของก้นกระเป๋าเท่าไหร่คะ ก็ไม่มีมาตรฐานนะคะ ที่ป้าถักมาหลายๆคลิปเนี่ย ก็จะประมาณ 7 นิ้ว 8 นิ้ว 9 นิ้วแล้วแต่นะคะ ความกว้างของก้นกระเป๋านะ คือเราชอบขนาดเท่าไหร่ เราก็ถัก ขนาดเท่านั้นเลยค่ะ แล้วก็ไหมก็เหมือนกันนะคะ เราชอบเชือกฟอก เราก็ใช้เชือกฟอก ชอบเชือกล่มก็ใช้เชือกล่ม แต่มันจะเจ็บมือหน่อยแค่นั้นเองค่ะ แต่ว่า ขนาดนะมันแล้วแต่ความต้องการของเจ้าของก้นกระเป๋านะ อย่างใบนี้เท่าไหร่เนี่ย ใบนี้ป้าก็ไม่ได้นับนะคะ ก็ประมาณคืบหนึ่งเนี่ย ป้าก็คิดว่า คือป้าทำใช้ ทำแล้วก็ไป สะพายไปนู่นไปนี่ใกล้ๆ ไปซื้อของเซเว่นเซเว่นอะไรเงี้ย ป้าก็ใช้ประมาณนี้มันพอดี คือมันใส่โทรศัพท์ได้เครื่องนึง แล้วก็ใส่กระเป๋าสตางค์ ใส่ยาดม ใส่ ยางมัดผมอะไรประมาณนี้ค่ะ เนี่ยคืบหนึ่งป้าว่ามันพอดี สะดวกใช้แล้วก็ถักก็เสร็จเร็ว ส่วนก้นกระเป๋าป้าก็ ต้องการให้มีความหนานิดนึง ป้าก็เอาเชือกฟางมาดาม ลักษณะมันจะการทำมันจะเหมือนกับกระเป๋าวายู ที่เขาใช้เชือกที่เส้นที่เหลือเนี่ยมาดาม แต่ของป้าป้ามีเชือกฟางเยอะไง เขามัดไหมพรมมาเวลาเราไปซื้อไหมพรมเยอะๆ เขามัดไหมพรมมาให้ แล้วมันก็มีเยอะ ป้าก็ไม่รู้จะเอามาทำอะไร ป้าก็เลยลองเอามาดามดู แล้วทำเสร็จไปเป็นใบเอาไปใช้ มันก็ดีนะ มันแข็งกว่าไหมพรมนิดนึง แต่ความนุ่มของไหมพรมยังอยู่ เนี่ยนะคะ แทงกลับมา โซ่ที่2ค่ะ แทงกลับมา แล้วก็ เนี่ย เอาเชือกฟางไว้ตรงกลาง ดามไว้ตรงกลาง เนี่ย ลายมันก็คือลาย X เหมือนเดิมใช่ไหมคะ เราแค่เอาเชือกฟางดามไว้ตรงกลาง ไหมพรมมันก็จะมีความนุ่มตามแบบของไหมพรมนะคะ พอเราเติมเชือกฟางเข้าไปนิดนึง มันก็จะเหมือนกับ กระเป๋าวายูที่เขามีเชือกดามอยู่ตรงกลางอ่ะ มันหนาขึ้น มันหนาขึ้นแข็งขึ้นอยู่ทรงขึ้นอย่างนี้นะคะ เนี่ยไม่เยอะนะ หนาขึ้นนิดเดียว พอดามมาสักพักก็ดึงเชือก แต่สำหรับมือใหม่ไม่ต้องดามก็ได้นะคะ ก็ถักไปเลย ถักให้มันมีความแน่นนิดนึง เหมาะที่จะทำกระเป๋านะคะ มันจะไม่มี ไหมที่ออกมาเป็นขนอะไรเนี่ย มันจะออกยาก เพราะว่าลายมันแน่นนะคะ ไปเรื่อยๆจนสุดแถวค่ะ แล้วก็มีคนที่ทักมาถามเรื่อง ถักผ้าห่มนะคะ ผ้าห่มก็จะเป็นลาย X เหมือนกันเนี่ยกับลาย F นะคะ ที่เหมาะก็คือพอหนึ่งคอกับพอคอนี่แหละ เหมาะสำหรับทำผ้าห่มมากที่สุดแล้วนะคะ ถ้าเป็นลายอื่นมันจะ เดี๋ยวมันจะฟู เดี๋ยวมันจะมีขนออกมานะคะ ลายนี้เหมาะที่สุดแล้วก็เหลือแค่เลือกสีนะคะ แล้วก็ จริงๆผ้าห่ม ซื้อเอาดีกว่าไหมคะ <laughs> ถักมันจะเสร็จไหมล่ะ มันก็เหมือนถักผ้าพันคอนะคะ แต่ยาวกว่า ใหญ่กว่า ตลอดชีวิตป้าเนี่ย ป้าเคยถักผ้าห่มผืนหนึ่ง ให้แม่ย่า ถักอยู่หลายปี <laughs> ถักให้แม่ย่า ถักผืนเดียวแล้วก็ ไม่ถักอีกเลย <laughs> ตอนนั้นยังไม่ได้เป็น YouTube ด้วย ยังไม่ได้ถ่าย YouTube แค่ถักเล่นๆเฉยๆ ก็ถักเป็นลาย X เนี่ยค่ะ สีชมพูกับขาวสลับกัน ชมพูแถวหนึ่ง ขาวแถวหนึ่ง ชมพูแถวหนึ่ง ขาวแถวหนึ่งค่ะ วันหนึ่งอะถักได้แค่แถวเดียวอะค่ะ กว้าง2เมตร ยาว2เมตร 4เมตร กว้าง2เมตร ยาว2เมตรนะคะ คือถักไปได้ทีละแถว วันละแถวนอน ตื่นมาถักก่อนนอน ทำงานเสร็จก่อนจะนอน ถักแถวหนึ่งนอน <laughs> ถักแถวหนึ่งก็ง่วงพอดีไง มันยาวมากอะค่ะ พอถักเสร็จผืนนั้นก็โอ้ยไม่เอาแล้วผ้าห่ม <laughs> หรือจะถักเป็นลาย F ลาย F หรือลายพอหนึ่งคอก็พันหัวเข็มอย่างเงี้ยค่ะ ลายมันก็จะสูงกว่ากันนิดนึง เนี่ยมันสูงกว่ากันนิดนึง แต่ป้าว่ามันมีช่วงนี้ป้ากลัวมันออกขนไง ป้าก็เลยถักลาย X พอลาย X มันก็เลยช้ามากเลย แต่ก็ทำสำเร็จอยู่นะคะ เสร็จเป็นผืนได้ให้แม่ย่าอยู่ พอมาถึงหลักสุดท้ายก็โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งเสร็จพลิก พลิกเสร็จลงที่มุม อย่าลืมนะคะ เวลาถักก้นกระเป๋าให้ลงหลักมุมด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวก้นมันไม่เป็นสี่เหลี่ยม ก้นมันจะแคบลงแคบลงนะคะ นี่ ป้าต้องใช้ยางมัดมันจะเป็นแลเปื้อนๆหน่อยนะ จริงๆมันไม่ได้เปื้อนนะ มันก็ยางรัดของนี่แหละ พอรัดไว้แล้วเวลาจับ มันติดมือดีอะค่ะ แล้วมันออกแรงน้อยลง ไม่งั้นถ้าเป็นแต่ ด้ามเข็มป้าจับแล้วมันลื่นๆนะคะ มันจะหลุดมืออยู่เรื่อย กระเป๋าก็ถักแบบนี้นะคะ กลับไปกลับมาจนได้ความกว้าง 2 นิ้วกว่าค่ะ หรือตามความกว้างของเราเลยนะ ป้าก็ถักมาได้8แถวนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ถักกลับไปกลับมาได้8แถว ถักจนสุดแถวโซ่1พลิกกลับหลังโซ่1พลิกกลับหลังอย่างเงี้ยนะคะกลับไปกลับมาได้ทั้งหมด8แถวป้าพอแล้วนะพอคราวนี้เสร็จ เราก็รอบถัก x รอบอีก1รอบนะคะ วิธีรอบเนี่ย ตรงนี้คือตรงหลักมุมใช่ไหมคะหลักมุมเนี่ย ลงไป3ครั้งนะคะ ลง ที่มุมนี้แหละเป็น x ไป1 2 3นี่ ให้มันเป็นโค้งอย่างนี้นะคะให้มันมีจังหวะเลี้ยวถ้าเราลงแค่2หลักมันจะไม่ทันได้เลี้ยวนะ อันนี้ทั้งหมด4หลักนะคะตอนจบตอนถักมาตรงนี้จบไปแล้ว1แล้วเพิ่มอีก3ก็เป็น4นะคะเสร็จแล้วคราวนี้ก็ x ไป ทีละหลักทีละหลักเนี่ยค่ะ พอถึงตรงมุมนี้นะคะ ตรงมุม พอมาถึงหลักมุมนะคะก็อีก4ครั้งเหมือนกันค่ะให้มันมีความเลี้ยว2เนี่ย มันจะค่อยๆเลี้ยวมาเรื่อยๆมีคนถามถ้าเราไม่เลี้ยวตรงมุม4หลักจะได้ไหมคะก็ได้ค่ะแต่ว่าเวลาเราถักตัวกระเป๋าขึ้นมานะก้นกระเป๋ามันจะเหินขึ้นแบบนี้ค่ะมันจะเหินขึ้นมาด้วย ก้นมันจะไม่อยู่กับพื้นก้นมันจะเหินขึ้นจากพื้น พอกระเป๋ามันมีความแข็งมันเป็นแผ่นนะ มันเป็นแผ่นแบบนี้มันจะจับยากขึ้นมันจะอารมณ์เหมือนเราถัก เหมือนเราใช้เชือกล่มแล้วค่ะอารมณ์เหมือนเราใช้เชือกล่มถักนั่นแหละมันจะแข็งแข็งนิดนึง เวลาจับชิ้นงานมันจะไม่สามารถจับยู่ๆเข้ามาได้เหมือนเราถักหมวกหรือถัก ไหมพรมธรรมดา พอมันมีความแข็งก็ต้องจับเป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะ เราก็ถักไปเรื่อยๆจนรอบค่ะตรงนี้ก็4หลัก พอมาถึงตรงนี้ลงแค่3ครั้งนะคะ1 2 3แล้วก็จบตรงนี้เลย ถือเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะคะ มาถึงจุดจบแล้วนะคะตรงนี้ป้าก็จะลงป้าลงไปแล้ว1ครั้งนะ2 3ครบ4ครั้งกับครั้งอันนี้4ครั้งกับแถวแรกนะคะแถวที่ก่อนที่เราจะทำรอบเนี่ยนะคะมันมีอยู่แล้วหลักหนึ่งเราลงอีก3ก็รวมกันเป็น4คราวนี้ เราจะขึ้นแบบ นี้นะคะแทงลงตรงโซ่ปกติเราจะแทงอย่างนี้ใช่ไหมแทงคู่แล้วก็ดึงรอหอมาเลยแล้วก็ขึ้นโซ่1ขึ้นแถวใหม่ใช่ไหมคะแต่อันนี้จะไม่ขึ้นแถวใหม่นะทำเป็นแบบจบในแถวเลยนะคะก็คือทำลาย ขึ้นไปเลยปีนเกลียวขึ้นไปเลยนะคะ เกี่ยวขึ้นมาแล้วก็ทำ x ไปเลยคือไม่ต้องดึงรอหอ ให้มันขึ้นเป็นปีนเกลียวไปเลยขึ้นหลักใหม่ไปเลยนะคะ ขึ้นแถวใหม่ไปเลย ก็จะแทงเอาเฉพาะเส้นหลัง นี่เกี่ยวเอาเฉพาะเส้นหลังโซ่มันจะมีเส้นหน้าเส้นหลังเราเกี่ยวเอาเฉพาะเส้นหลัง นี่ เกี่ยวเอาเฉพาะเส้นหลังแบบนี้นะคะ เส้นหน้ามันก็จะเหลือเป็นลายนี่นะคะเส้นหน้าที่เหลืออยู่มันก็จะกลายเป็นลายตรงนี้ ถ้าเราเกี่ยวแบบนี้ไปทั้งใบเราก็จะได้เป็นลายทั้งใบนะคะ มันก็จะช้าหน่อยแต่ว่ามันก็จะได้ลายสวยนะ พอดีพอเราเกี่ยวเฉพาะเส้นหลังแบบนี้ ลายที่ได้ ตัวกระเป๋าที่ได้มันจะบางลงนิดนึง ป้าก็ยังใช้ไหม ใช้เชือกฟางดามอยู่นะคะ ก็หาเรื่องใช้ไปนั่นแหละเพราะว่า มันมีเยอะป้าก็ ถักดามไปเล่นๆไปแต่ว่าถ้ามือใหม่ถักไม่จำเป็นต้องดามก็ได้นะคะมาเรื่อยๆเลยนะคะ X เฉพาะเส้นหลังเนี่ยเกี่ยวมาจนถึงตรงนี้พอมาถึงตรงนี้มันก็กลายเป็นปีนเกลียวใช่ไหมคะมันก็ขึ้นแถว2แถว3เรื่อยมาเรื่อยๆเลยค่ะแล้วกระเป๋ามันก็จะค่อยๆตั้งขึ้นนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้ มันจะค่อยๆตั้งขึ้นตั้งขึ้นแบบนี้เราก็ ถักมาตามความสูงของกระเป๋าของเราเลยค่ะต้องการสูงก็ถักขึ้นไปต้องการแค่ไหนก็ถักขึ้นไป ตามความต้องการของเราเลยของป้ามันกี่แถวเนี่ย2 4 6 8 10 12 13แถวของป้าถักสีเข้ม13แถวแล้วป้าก็เปลี่ยนเป็นสีอ่อนพอเปลี่ยนเป็นสีอ่อนเนี่ยป้าใช้ลาย X ธรรมดานะคะเกี่ยวทั้งสองเส้นแต่เราจะเกี่ยวแบบนี้ต่อไปเลยก็ได้นะแล้วแต่เราเลยพอดีนี้ป้าทำให้คนดูเฉยๆก็เลยจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนได้เป็นตัวกระเป๋าเลยค่ะ